เวลาเฮาคบใส่อันหยังก่อ
ใบขิง
ใบขิงกับอันนี้มันหอมอะ ใบแมงลักอะ มันหอม
บอกไงว่ามันบ่ครบ มันบ่ลำ ต้องให้มันได้มาครบๆ
เผ็ดก็เผ็ด เผ็ดมาก เสียดายกิ๋นกับแคบหมูบ่ได้ ถ้ากิ๋นกับแคบหมูได้นี่เหมาะ อันนี้กิ๋นเจเจ้า เลยกิ๋นกับแคบหมูบ่ได้
หวานโคตรสาร
เผ็ด เผ็ดมาก เดี๋ยวจะแก้เผ็ดด้วยขนมนี้นะเจ้า ขนมไข่นกกับขนมไข่เหี้ย แล้วก็อันนี้ นี่หันก่อ แคบหมูน่ากิ๋นขนาดเลย น่ากิ๋นมาก เนี่ย แคบหมูอันยาวยาว ตี้โลดนี่ตี้ไปซื้อตี้เจดีย์แม่ครัวนะเจ้าเนี่ย เดี๋ยวถ้าออกเจจะไปซื้อแหมกำ อันนี้ตะกี้น้องเบสกิ๋นไปหมดถุง ถุงนึ่ง น่ากิ๋นมาก งั้น เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวอันดินมานำเสนอรายการอาหารเมือง รอบหน้าวันหน้านะเจ้า เดี๋ยวไว้เจอกันนะคะ สวัสดีเจ้า